เลย
เซภูไกลๆไป เลยจังหวัดเลยจังหวัดไป ใหญ่ คนก็ไปคือคนไปเฮ็ดอันบายศรีเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเลย อาทิตย์หนึ่ง อันนี้เพิ่นเฮ็ดคนเดียว บายศรีแล้วเพิ่นเฮ็ด เทศน์อยู่สองโมง ที่ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันได้เห็นเฮ็ด ที่เห็น
ยา
เลยจังหวัดเลย คือถึงต้องมา ที่ละคนเออฉันไปไปอยู่ เจ๊ โอ้เป็นตาซัง เฮ็ดอยู่อยู่สูใส่สูบ่อยู่สู
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสัพเพคาเมจโเปคิอุตเต จันทริเควิมาเนทิเปรติจะคาเมตารุวนคาเนเคหวตุมิเคเตพรุมาจยันตุเทวาชะทารวิสเมยะขะคันธมนกาตินทันตาสันติเกยังมุนิวัจนัง สาธุโว เมสุนันตุธัมมัสสวนการโร อายัมปรทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมปรันตาธัมมัสสวนการโร อายัมปรทัน ตา เอาเทไปลั่นคลองเนี่ยเด้อเท พ่อใหญ่ ผู้มาเออลั่นคลองให้แน่ ขึ้นให้ขึ้นความก้าวหน้าหน่อยสักเก้าครั้งเอา อ่าสาธุอ่าความเจริญก้าวหน้า นะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบบูชาคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนย่อก่อนซ้ายขวานอมเสียนวันทาเจตนาจากใจคู่ร้องคู่เล่นคู่เต้นรำไทยคู่ซ้อนทั่วไปโดยใจเมตตาคุณนาถคู่คองคู่กองรมนาเดชเสปีชวามีขาเท่ากันคู่เอกคู่ทวมแก่หนุ่มที่สำคัญตระพลทัพเทวันสารพันนานาโซนรู้ทั้งคู่มโนราคู่แม่คู่ยาคู่คาถาเวทมนต์คู่สวดอุปชาคู่มาเบิงบนคู่ผีคู่คนคู่ต้นแนะนำคู่มนุษย์คู่ยาคู่พังรักจำคู่แนะคู่นำทั้งสามโลกาม คู่บนสวรรค์มาเทพเทวดาในมนุษย์สดคณะให้มาเป็นประธาน ถึงคู่ตลาและป่าหิมพานต์ถึงกุ้งบาดาลพ่อปู่มหานาโค ถึงกุมศรีสัตนคราชถึงศรีสุโธมิยาศรีปทุมมาถึงกุ้งบาดาลพ่อปู่มหานาคาองค์มิยามหานาคี นาคาธิบดีพ่อปู่มหานาคาองค์ยมหานาคีนาคีนาคานาคานาคีนาคีนาคานาคานาคีป้องกันจันไรพวกข้าพเจ้าน้อมข้าวถวายผิดพลาดพลั้งใดๆขออภัยทั่วไป อ้าวมุย <laughs> อ่าขออนุญาตครู อ่าสาธุขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อเนาะ เฮาเคย เอาแบบ สุดท้ายรายการเนาะสาธุ นะ ก็ได้ดีใจเนาะเทื่อหน้าไปสิไปหาเล่นน้ำ <laughs> เฮาก็กลับมาวังหัน <laughs> บ่รู้จักว่าอยู่หัน เอ้า นะโมตัสสะวะโตหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะมือข้าพเจ้าสิบนิ้วประคมขึ้นวางคิ้วขอคารวะถวายตั้งธูปเทียนทองจักขุของข้าพเจ้าทั้งสองอันแวววาวก็เทวตังปฏิแก้วดอกปทุมชาติบูชาบาทพระพุทธเจ้างามยิ่งนักเป็นวงกลมจักร้อยแปดประการพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วพระทุนกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพานพระองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไกลพระเจ้าบัญญัติให้ภาวนาให้ว่ามะเอาทุกขังวานิจังอนันตังสังโฆสังฆังตั้งใจภาวนาศัตรูมีมาแก้ไขได้ทุกประการ เดชะพระพรหมวิหารตั้งมั่นในอุเบกขาปลอดสัตว์ทิศทรงฤทธิ์แก้วกล้าพระเล็งเห็นทุกๆตัวสัตว์พุทโธกำจัดธโมกำจายสังขังสูญหายไปในบัดนี้เป็นมารทุริยกรรมปนคนร้ายอกุศลถอยไปให้พ้น สารพัดศัตรูวินาศสันติหนึ่งเปอร์เซ็นต์แม่พาที่ทองหอกเป็นที่ชุมนุมคุ้มเสนียดและจันไล พระจันทร์สิบห้าเข้ามารักษาภายในพังขั้นแปดองค์ทรงศีลมาให้พระพุทธสิบเจ็ดเสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้าทุกเต้าเราหลานและท่านทั้งหลายเดินทางมาสนีท่านทั้งหลายอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระพุทธสิบเก้าเข้ามาสิ่งสู่กูทุกสิ่งพระเสาดีจริงกำลังสิบทัศมาช่วยกำจัดมหาอุบาทพระยายมราชไล่กาดหนักหนาศัตรูมีมาหมดมวยบะไร ศัตรูที่ไหนให้มันไล่ที่นั่นพระราหูสิบสองมาช่วยป้องกันพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดเทวันซอยรักษาพระกาศตัวกรามาซอยพันศัตรูทั่วทั้งชมพู อย่าให้มีอันตรายชยะชยะข้าพเจ้าขอรำลึกถึงคุณคุณบารมี ทรงแสงรัศมีเลื่อมเลื่อมภายภายทรงแสงพระสุริยะฉายทั่วท้องธรณีได้สวดได้เรียนได้เขียนบาลีพ้อยไพ่อย่ามีกับชัดพัทราย พระธรรมแปดหมื่นชื่นอกชื่นใจพระธรรมเป็นมิตรผูกจิตพิสมัย คุณมนต์คนดอนท่องอยู่ไปได้ศัตรูภายนอกเรื่องท่อออกไปศัตรูภายในประเด็นสิ้นสุดเดชะพระพุทธมาอยู่ตรงหน้าพระธรรมมาอยู่ตรงหลังมาสังฆังรักษาพระที่สวนเจ้าฟ้ามาแต่สวรรค์มาโซกรักษาตัวพวกข้าพเจ้าทั้งหลายส่วนพระอินทร์พระนารายณ์อยู่เบื้องซ้ายขวาพระพรหมเสด็จวอนทุกวันเทวดาอยู่เมืองสวรรค์มาซอยพวกข้าพเจ้าทั้งหลายพุทธังขาดแค้วพระแก้วเสด็จนำไปทำเมืองแก้วข้ากันอุบัติจันไรสังขังมาทรงทิศเป็นธงชัย พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะอยู่แห่งแห่งไปแห่งใดจงช่วยคุ้มครองรักษาตัวตัวพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะถึงซึ่งพระนิพพานในพุทธกาลเบื้องหน้าพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาอหังวัติมิตุระโตอหังทิฏฐาตุโยอนุสัพโสนะโมพุทธายะสาธุสาธุ มุย อ่า นะโมตัสสะวะหะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาขออัญเชิญคุณบุญบารมีแห่งนะโมอิติปิโสภควาองค์พระพุทธปฐมบรมศาสดามหาจักรพรรดิต้นป่าต้นธาตุต้นธรรมอนันตธาตุอนันตธรรมขอกราบอัญเชิญคุณบุญบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เสด็จนิพพานไปแล้วมาอยู่ความเป็นความเป็นทรายท่องมหาสมุนสีขอกราบอัญเชิญคุณบุญบารมีแห่งคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ทุกยุคทุกสมัยทุกภพทุกภูมิทุกถิ่นทุกที่ทุกสารทุกหม่องทุกบอนจนถึงองค์ปู่ใหญ่เทพโลกอุดรพิที่สุดขอกราบอัญเชิญคุณบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่ประดิษฐวัดด่านพระอินทร์ทั้งหมดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่ประดิษฐานอาสมแดนธรรมปู่ถ้ำวังไฮทั้งหมดมนขออัญเชิญคุณบุญองค์บริษัทรักบ้านองค์บริษัทรักเมืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองประกาศชัยที่จอมอสุรินทาราหูสุริยประภาจันทราเทพทั้งหมดเจ็ดพระองค์ขอกราบอัญเชิญคุณบุญบารมีแห่งไส้ยันบารมีปู่พระคุดปู่พระยานาคคุณบุญบารมีผู้นามีอุปการะคุณพิมุมีบุญคุณต่อพวกเราทั้งหลายนะคนทั้งหมดคุณองค์ปู่องค์ย่าองค์ตาองค์ยายองค์เมเหสักรักบ้านองค์แสรักเมืองขึ้นสื่อเรื่องลูกกระภูมิเทพพุทธเทพเทพาอารักษ์ผู้บุญนักศักดิ์ใหญ่นะในเมืองมุกดาหารและก็ทั้งทั้งหมดทั้งประเทศไทยและก็ทั้งโลกข้าพเจ้าขออัญเชิญเชิญองค์ปู่เจ้าสายยันบริงปู่เจ้าทั้งหมด ข้าพเจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจบัดนี้ขอความตั้งจิตตั้งใจความสู้อดทนหยาดเหงื่อแรงงานน้ำหูน้ำตาของผู้ข้าขอหลั่งล้างองค์พระบาทขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อดำรงคงมั่นในพระธรรมเพื่อน่าตอบแทนบุญคุณบูชาคุณของพระสงฆ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์บรมปู่ฤาษีทั้งหมดทั้งร้อยแปดพระองค์ ขอกราบไหว้บูชาอัญเชิญทิศเบื้องบนเบื้องล่างซ้ายขวาหน้าหลังกลางและทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินสี่ชั้นบาดาลแดนสามไตรโลกธาตุทั่วอนันตจักรวาลข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาขออัญเชิญคุณบุญบารมีแห่งพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์เจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้าพระยสงฆ์สาวกของเจ้าพระอรหันตสาวกของเจ้า ผู้สำเร็จธรรมนะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้วข้าพเจ้านะขอโอยโอยพรโอยชัยนะนำทุกโศกโรคภัยข้อเข็นเวรจันไรสิ่งไม่ดีต่างๆนานาสรรพทุกข์สรรพโศกโรคภัยข้อเข็นสิ่งไม่ดีต่างๆนะขออันตรายหายไป จากกายสังขารทั้งหมดของพวกเราในบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ องค์ปู่องค์ย่าองค์พ่อองค์แม่แล้วข้าพเจ้านะขอมนต์อัญเชิญเถิดองค์พ่อเจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋านะปู่จ๋าย่าจ๋าองค์หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะและทั้งหมดองค์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะข้าพเจ้าขออัญเชิญนะร่วมสู่ร่วมเพชรร่วมถ้ำร่วมสร้างในบวรพระสัมมาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็บอกว่าโชคดีที่ได้เจอนะถือว่าเป็นบุญวาสนาร่วมกันเพื่อจะได้ร่วมเพชรร่วมห้ำร่วมสร้าง นะเพื่อหนทางหลุดพ้นแห่งสัมปนิพพานต่อไปข้าพเจ้าขอมนต์อัญเชิญทั้งหมดทั่วอนันตจักรวาลมนต์ด้วยนะโมพุทธายะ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 มนต์องค์ปู่ท้าวเวสผู้เรืองฤทธิ์เรืองเดชครูผีบรมปู่เจ้าทั้งหมดผู้มีบุญบารมีสูงส่งข้าพเจ้ามีบ่พ่อนะมีหน่อยข้าพเจ้าขอองค์ปู่องค์ย่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เสริมเติมแต่งเบาแหวงสูงต่ำดำขาวบ่ดีบ่งามบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรประการใดข้าพเจ้าขององค์ปู่ครูบาอาจารย์บุคาจงประสิทธิ์ประสาททุกสิ่งอย่างต่างๆนานาขอได้ไว้รับนับตั้งแต่ทิทาราตรีนี้เป็นต้นไป นะขอให้พวกผู้ขาลูกเต่าเหล่าหลานทั้งหมดประสบแต่ความโชคดีมีชัยนะทุกสิ่งอย่างต่างๆนานาเกิดขึ้นจงสำเร็จสำเร็จเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ด้วย อุอายุยะนมัสเกนะเมสัจวะวะพนโมหนตุนะมะอาชะอุรังอังคุมุนะสาธุสาธุสา
สาธุสาธุ
ธุ อ่า
มุย มุย
อ่าต่อไปก็ขอให้ลูกหลานทุกคนเนาะผู้ที่นะเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีในการจุดเทียนนะคือให้ชีวิตของตัวเองนะลุกสว่างโชติช่วงเหมือนดังเทียนที่เราจุดนะบ่มีคำว่าสะดุดคำว่าอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรวยทรัพย์นะผู้ใดมาร่วมงานในวันนี้หรือไม่ได้มาฮักกสาธุสังกสาธุ ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆนานานะขอได้ไหว้รับองค์ปู่ย่าเจ้าขอบรมครูปู่เจ้าองค์ปู่ใหญ่เทพโรคอุดร โสเทโรกุตโรจมหาเทโรโสเทโรกุตโรจมหาเทโรโสเทโรกุตมหาเทโร ขอบุญบารมีองค์ปู่เจ้าแล้วนะสอาโวเซียเรียพวนเลี้ยงปู่ย่าโอ้
ใส่โซให้ลาบให้เด้อ
จูนเปีย ปู่เทโมเทปู่เจ้า มนเธอจงพ่อเจ้าปู่เจ้านะขอได้โปรดประทานพรพรใดดีเลิศพรใดประเสริฐจงบังเกิดให้แก่ข้าพเจ้าลูกเต้าเหล่าหลานและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณอยู่ในสถานีทำพิธีกรรมในวันนี้ให้ขอได้ไว้รับนะขอให้มีโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายเดินทางไปหนตำบลใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยเงินไหลน่องท่องไหลเข้าให้ถูกหวยระเบิดถูกหวยรวยทรัพย์แจ็คพอตแตกไวๆที่ปูเข้าทั้งลาวทั้งไทยทั้งปู่เจ้า องค์ปู่เจ้ามนต์ปุรุษีผู้มีฤทธิ์มีเดชเวทวิทยาผู้มากด้วยบุญบารมีลาภบารมีสักการะขอบูชาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์ปู่เจ้าศรีสุโธทนะผู้บารมีใหญ่บารมีเต็มนะขอมนต์อัญเชิญเถิดพ่อเจ้ามาบันดาลโชคลาภลูกเต้าข้าวสารนะถ้ามันดำให้ได้สูงถ้ามันดำให้ได้ขาวนะขันมันหน่อยให้ได้หลายขันมันซัวให้ได้ดีขันมันทุกข์ให้ได้สุขขอมันจนให้มันรวยนะอย่าทุกข์อย่าอึดอย่ายากทุกข์ยากปากหมองขอให้พวกผู้ข้าได้กินได้ทานมีศีลห้าประกอบศีลแปดศีลสิบต่อไปได้เข้าสู่สุดท้ายของวาระที่สุดคือปรารถนาที่สุดคือพระนิพพานกูเก่าขอบุญบารมีขององค์ปู่ใหญ่จงประทานว่านะว่าเยี่ยงใดวันนี้ขอเปิดโชคเถิดขอเปิดบุญบารมีพระภูมิเจ้าที่เทพเทวดาอยู่แห่งนี้เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้ลูกคาภูมิผู้บุญหนักสักใหญ่ไฟบุญไฟทานร่วมบุญร่วมทานกับพวกเพียงเฮนาพวกเราเราหลานก็ขอยินดีต้อนรับในบุญนั้นนะพระกระจัดพระเป้าข้างบังน้ำห้อยสุบาทยางเพื่อบุญบารมีเปิดบุญเปิดบารมีเปิดสติและเปิดปัญญาเปิดให้มีอายุวันโนสุขังมั่งขวัญยืนต่อต่อไปข้าพเจ้าขออัญเชิญเถิดเจ้าห้วยน้องคลองบึงองค์เมษาบ้านหลอกเมืองเมืองมุกดาหารขึ้นสื่อลือซาองค์ปู่เจ้าองค์ตื้อปู่ยอดแก้วศรีวิชัยปู่เจ้าองค์หลวงแม่สองนางสถิตนะของบารมีองค์ปู่เจ้าและพ่อมีครูบาอาจารย์ทุกท่าน นะวัดศรีมงคลใต้วัดศรีมงคลเหนือวัดศรีสุมังและองค์ปู่หาดสลาดวาเซโวริโยองค์ปู่อุปหาราชมุขปู่แสนลือปู่คำพระเจ้าและองค์มเหสักราชเจ้านาคบดีมนตรีเจ้าเราหานก้าเจ้าพญาเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทั้งสิบองค์ขอบารมีแผ่ถึงลูกเต่าเราหลานในเมื่อการบัดนี้ทุกคนให้มางานวันนี้ขอให้เกิดสองตัวสามตัวเด้อปู่เจ้ามือนี้ก็ใกล้แล้วมืออื่นก็สิบห้าต่อไปก็สิบหกก็สิบเจ็ดก็สิเป็นมือมันข้าพเจ้าขอเทินข้าพเจ้าขอเทินผู้บุญหนักสักใหญ่ข้าพเจ้ามีหน่อยนะขอเสริมเติมแต่งให้พวกเขาได้คอนจากมืดให้สว่าง มืดให้สว่าง จงสว่างนั้นเถิดด้วยสติและด้วยปัญญาข้าพเจ้าขอ นะขอบุญขอบารมีแล้วพุทโธเปิดบังธโมเปิดสังโฆเปิดเปิดบุญบารมีเปิดให้น่าร่ำน่ารวยสวยงามหุ่งเหืองเหลืองเลื่อมให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขสบาย ให้อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองให้ทุกสิ่งต่างๆนานาร้อยแปดมงคลจงสำเร็จสำเร็จด้วยปู่ฤาษีมหาสำริดปู่ฤาษีมหาสำเร็จจงมหาสำเร็จและสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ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 สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เอียเจ้าหลวงพ่อตา เทพเจ้าแห่งโชคลาภณชรติมหาประสิทธิลาภาโอมองค์ปู่เจ้าพิฆเนศปุรุเยพระศิวะพุทธรายองค์ปู่เจ้าแม่ธรณีพระผู้สอบแม่คงคาแม่อุมาเทวีและองค์ปู่ย่าเจ้าทั้งหมด ประทานให้ลูกหลานหน่อยพอแต่ได้ไปเสี่ยงโชคสลาบนอนหมดแรงหีหาหัวโดนเสียหัวเทียนยงเข้าผัดเถอหัว มวน สิบเจ็ดยาปะสิบเก้ายาปล่อย หนึ่งกับศูนย์ก็ลดลงแน่เพิ่นว่าเก้ายาปะ สิบหกสิบเจ็ดนั่นสิบเจ็ดผู้เด้อบอยมันบ่ออกสิบหกวันครูมันเสียออกวันสิบเจ็ด สิบเจ็ด เขาก็เล็งใส่สิบหกดันไปออกสิบเจ็ดนะ ดันไปออกสิบเก้าคุณ เออสามตัวไม่มีเลยปู่เจ้าสามตัวตรงๆให้หน่อยไหม ฮือฮือได้ไหมพ่อเจ้าขอเถิดข้าพเจ้าเป็นขี้เงื้อขี้ไข่ขี้ติดองค์พระสาพระเจ้าเพิ่นข้าพเจ้าได้กันหมดกอมาพบปู่ชาตินี้พาลูกพาหลานสร้างบารมีถ้าโชคดีวันใดวันหนึ่งถ้าไปเดินทางไปคำชะโนดก็จะไปหาฤาษีเอกเรโบธาครูอาจารย์ทางพุ่นและถ้ามีโอกาสจะเดินทางมาทำให้ <laughs> ตอนนี้ยังอึดทุกอย่างปากมองอยู่ขอประทานโชคลาภเถิด นะทุกมาหลายเร็วนะลำบากมาหลายเร็วเปิดบารมีในยุคมังกรโบเชียในพวเทียมังกรทองนี่เถิดปีนี้เป็นปีทองของผู้ข้าเนอะ ขอเถิดเอาคัดกรองให้หน่อย ชัวร์ไหมกองฉลากไทยอุปูพญาครุฑโอ้ยขอเถิดของทรงเข้าไปโกรธด้วยท่าน ข้าพเจ้าขอบารมีท่านแล้ว เออด้วยสัจจะอธิษฐานบารมี ขอบารมีผู้มีโชคมีลาภบุรปุฤษีผู้มีฤทธิ์เดชเวทวิทยาบุญบารมีสูงส่งผู้ข้าสิซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ข้าก็อยากรวยคือกัน บอกตรงตรงเอ้าก็ว่าขอได้แล้วจะแบ่งกินแบ่งแกมแบ่งสร้างแบ่งกินแบ่งเก็บแบ่งใส่ปูใส่แบ่งสร้างเดี๋ยวหู เอ้ามีอะไร สามตัวเดียว ขอเถิดเขาเตรียมปากกาจดเลย
จดนะ
อืม
นะ
<coughs> เถิด
จด
เก้ามันอยู่ล่างเลย
อืม
แล้วมีอะไรอีก บอกเถอะตรงๆเถอะท่าน ลมมันไปไหนหมดมาพัดพายมันเย็นหน่อยสิร้อนเร็วมนต์มาเถิดท่านเทวดาผู้ทำร่มเฮ้อมน อืม เออมาเถิด ข้าอัญเชิญ เออเก้าอะไร เอาตรงๆ เก้าหนึ่งเลยล่างใช่ไหม เออเอาบนเร็ว บน ขอเถิดเอาขออีกสักหน่อยนะยันเขาเมื่อป่าเร็ว นะมูนี่อาศัยรถเขามาดิ <laughs> ลูกหลานเมื่อป้าก็เสียย่างด้วย ขอเถิดอีตนสงสารขอสร้างขอแปลงเถอะซื้อเสียงบ่เอาดอก อืมเอาบารมีเอาบุญ เอาสติปัญญา มีอายุยืนสร้างบารมี พ่อครูใหญ่ครูบริยาพ่อปู่ ขอเถิด เออหนึ่งเจ็ดมันโหเยอะเอาอะไรใส่เร็วเอาอะไรใส่มนเอาอะไรใส่เร็วแปดเชี่ยว่าเอาแปดใส่ว่าสัน <laughs> แปดหนึ่งเจ็ดบนล่างหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์มันก็แย่งกันมาอยู่ระวังมันจะเป็นใหญ่แต่ทางนิพพานสร้างบารมีศูนย์มีค่ามากกว่าหนึ่งเพิ่นว่าเออเขาจะเอาอย่างแล้วว่าหนึ่งกับศูนย์นะมีหนึ่งมันบ่ได้ไปดิมันว่าต้องมีศูนย์เอาศูนย์เออพอเอาสาธุสาธุนะเอาซ้ำนี่เนาะพอบอกครูบาอาจารย์พอหอมปากหอมคอวันครูบาอาจารย์ของผู้ข้าเขาบอกว่าการสร้างกายสังขารของพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์เจ้าซุ่มสู่เจ้าสร้างเป็นยังไงสร้างยังไงบ่แม่นสร้างขึ้นมาแล้วอยากได้เลขน้ำเพิ่นเด้อสร้างอยากให้เป็นเจริญนะเจริญอย่างเจริญบุญเจริญอัตเจริญธรรมเจริญสติและเจริญปัญญากราบไหว้ในบุญบารมีของท่านอันนี้ดีที่สุดเหมือนเราสร้างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละหม่องก็สร้างขึ้นหลายที่นะเพราะนั้นสุมเจ้าอยู่นี่ก็พยายามเข้าใจลูกในการสร้าง
อยากมีศูนย์
นะบ่แม่นว่าสร้างตั้งงานขึ้นแล้วก็มาขอเลขเลขบ่ถือกันหมดศรัทธาเออมันสิเป็นอยู่บ่ดีน้อยสูอยากได้ของเพิ่นก็ให้เพิ่นก่อนแม่เฮ้ยเออเนี่ยกี่อืดขี้เหนียวเลยไหมป้อนไปแม่จะแบ่งละพันห้าร้อยหรือนะรับรองเพิ่นให้เทวดาก็ดีเพิ่นก็อยากได้บารมีเพิ่นก็พากายสังขารเขาเร็วสร้างเพิ่นกายสังขารเพิ่นล้มเนาะยังไงสั่นเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจเด้อลูกหลานเด้อปีหน้าปีต่อไปหรือมีงานหยังก็ซอยกัน
มันอยากมีศูนย์ สาธุ
เออของเฮาเนี่ยมันอยู่ในโลกอาศัยนี่โลนะลูกเต้าเล่าหลานอยู่ก็ธรรมดาดีแล้วมันมีซ้ำนี่นั่นเฮาสิได้เจริญไปนะบ่แม่นครูบาอาจารย์เพิ่นได้เพิ่นอ่าน่าตั้งใจดีเท่าได้แม่ปู่ฤาษีเพิ่นก็ดีเพิ่นบ่ได้สนโลกกับผู้ใดเด้อันนี้แหละสาธุแล้วเป็นบุญวาสนาลูกหลานที่มาพบกับพ่อเพิ่นก่อนฤาษีเสเมื่อนี่ก็สิให้ปู่เพิ่นเจิมให้อยู่ได้นี่พอเลขไปว่าไปเมื่อกี้นี่ให้มันเข้าเนาะปู่เนาะอืม